วันนี้แม่ปุ๋ยอยากจะมาแบ่งปันวิธีใช้ไลน์แบบง่ายๆนะคะ เข้าไปทำพร้อมกันเลยค่ะ เข้าไปที่ไลน์เลยค่ะ เห็นห้อง Open Chat ของเราไหมคะ มีทั้งไลน์ส่วนตัวไลน์กลุ่ม ไลน์ OA รวมกันอยู่ไปหมดเลยนะคะ ทีนี้เราจะทำให้ง่ายขึ้นค่ะ เข้าไปที่ไลน์หลักนะคะ เข้าไปที่ฟันเฟืองค่ะ แล้วเลื่อนลงมานะคะ จนพบคำว่าไลน์แลบกดเข้าไปเลยค่ะ เห็นห้องแชทโฟลเดอร์ไหมคะ เปิดให้มันเป็นสีเขียวค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ กลับไปที่หน้าหลักค่ะ แล้วกลับไปที่ห้องแชท เห็นไหมคะ ตอนนี้มันจะแยกเป็นทั้งหมวด เป็นเพื่อน เป็นกลุ่ม เป็นไลน์บัญชีทางการ แล้วก็เป็น Open Chat เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆ ก็สามารถแยกหมวดหมู่ในการใช้ไลน์แบบง่ายๆแล้วค่ะ ใครเห็นว่าคลิปนี้ของแม่ปุ๋ยดีและมีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ปุ๋ยนะคะ สวัสดี